สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ครูปุ๊กจะมาสอนวิชาภาษาไทยเรื่องประโยคสื่อสารนะคะ ในการสื่อสารเพื่อให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจตรงกันนะคะ ผู้พูดและผู้ฟังยังต้องเลือกประโยคให้ตรง ตามจุดประสงค์นะคะ ชนิดและประโยคของสื่อสารมีหลายชนิด นักเรียนพอทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ งั้นเรามาเรียนพร้อมๆกันนะคะ ประโยคที่หนึ่งคือประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าใช้บอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นได้รับรู้นะคะ ยกตัวอย่างคือเด็กๆนั่งอยู่ริมรั้วนะคะ ตัวอย่างต่อไปคือคุณตา กำลังเล่านิทานให้เด็กๆฟัง อันนี้ก็คือประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคที่สองคือประโยคปฏิเสธ นะคะ ประโยคปฏิเสธนะคะ คือบอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นได้ฟังนะคะ มักจะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่จริง อยู่ในประโยคนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ครูปุ๊กไม่กลัวจิ้งจกและตุ๊กแกอีกแล้วนะคะ หรืออีกประโยคก็คือคุณแม่ไม่ได้ไปตลาดนะคะ อันนี้คือประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคที่สามคือประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามก็คือใช้ถามผู้อื่นเพื่อต้องการคำตอบนะคะ เอ่อมักจะมีคำในประโยค เช่นคำว่าใคร อะไร เมื่อไร ที่ไหน และอย่างไรนะคะ อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆยืนมุงดูอะไรกันนะคะ อีกตัวอย่างก็คือเอ่อ อีกตัวอย่างก็คือ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี นะคะ อันนี้ก็คือ ประโยคคำถามนะคะ ต่อไปเป็นประโยคแสดงความต้องการนะคะ ใช้บอกความต้องการให้ผู้อื่นได้รับรู้นะคะ มักจะมีคำว่า อยากต้องการประสงค์อยู่ในประโยคประโยคด้วยนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ ฉันอยากไปอ่านหนังสือในห้องสมุด นะคะ หรืออีกตัวอย่างก็คือฉันต้องการสมุดโน้ตเล่มใหญ่ นะคะ จะมีคำว่าอยากและต้องการอยู่ในประโยค อันนี้ก็คือประโยคแสดงความต้องการนะคะ ต่อไปเป็นประโยคที่ห้านะคะ ประโยคที่ห้าคือประโยคคำสั่ง นะคะ ใช้สั่งให้ผู้อื่นทำอย่างไร อย่างหนึ่งนะคะ หรือไม่ทำ ก็ได้นะคะ ในประโยคส่วนใหญ่จะมีคำว่าห้ามหรืออย่า นะคะอยู่ในประโยคนะคะตัวอย่างก็คือ ห้ามรังแกสัตว์ นะคะอีกตัวอย่างก็คืออย่าแย่รังผึ้งนะคะก็คือมีคำว่าห้ามและอย่าอยู่ในประโยคอันนี้คือประโยคคำสั่งนะคะ ต่อไปประโยคสุดท้ายคือประโยคที่หกนะคะ ประโยคขอร้องนะคะประโยคขอร้องก็คือใช้ขอร้องผู้อื่นให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะมักมีคำว่า กรุณา โปรด ช่วย ขอ วานอยู่ในประโยคนะคะ เอ่อยกตัวอย่างก็คือ คุณตากรุณาเล่านิทาน ให้ผมได้ฟังหน่อยนะคะ นะคะหรือลูกแก้วนะคะช่วยหยิบหนังสือให้ฉันหน่อยนะคะอันนี้มีคำว่ากรุณากับช่วยอยู่ในประโยคนะคะ เอ่อตอนนี้นะคะเราก็ทราบไปแล้วว่าประโยคของการสื่อสารมีทั้งหมดหกชนิดนะคะทีนี้ครูปุ๊กก็มีภาระงานให้เด็กๆได้ทำนะคะ เอ่อก่อนที่จะทำภาระงานลงสมุดนะคะอันดับหนึ่งเราต้องเขียนวันที่นะคะให้เรียบร้อย และเขียนตัวเลขไทยให้ครบนะคะเมื่อเสร็จแล้วเราจะเขียนภาระงานทำภาระงานให้เสร็จนะคะเมื่อเสร็จแล้วเราจะต้องทำยังไงคะเด็กๆเมื่องานเสร็จแล้วต้องทำยังไงอ๋อขีดเส้นใต้นะคะขีดเส้นใต้แสดงว่างานเราจบเรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็ส่งภาระงานนะคะใต้คลิปนะคะของแต่ละห้องนะคะอย่าลืมนะคะสิ่งที่ลืมไม่ได้คือชื่อชั้นเลขที่นะคะให้เรียบร้อยนะคะ เอ่ออันนี้ก็คือการเสร็จภาระงานนะคะแล้วเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ